ไอ้วุฒิว่าเขาตั้งด่านตรวจฉี่ตรงไหนไม่รู้
ก็สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็อีกหนึ่งคลิปนะครับเป็น ขวานหนองบัวแล้วก็ หัว อาร์ เก้า นะครับรุ่นที่สองนะครับ วันนี้จะเป็นด้ามไม้สาธรนะครับ ก็ทิ้งไว้นานๆก็จะดำขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีหนองบัวนะครับคมสาม สามจุดห้า นิ้วกว่านะฮะ แล้วก็หัว อาร์ เก้า เอ็น นะฮะรุ่นที่สองนะครับ จุดนี้จะเป็นด้ามไม้สาธรทั้งหมดนะครับมีห้าเล่มนะครับ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็เล่มแรกนะครับ ความยาวด้ามนะครับอยู่ที่ยี่สิบสามเซนนิดๆนะฮะ ยี่สิบสามเซนนิดๆนะครับ คมนะครับ คมกว้างอยู่ที่ เก้าจุดสาม เซนนะครับ หรือว่าสามนิ้วกว่านะครับ ต้องเอาไม้บรรทัดนะ เนี่ยนะครับ เกือบสี่นิ้วนะฮะ ก็นับเป็นเซนนะครับ เก้า เก้าจุดสี่ เก้าจุดห้า เก้าจุดเท่าไหร่ตาไม่ดีเดี๋ยวใส่แว่นแป๊บนะ อ๋อ เก้าจุดห้า นะครับ คม เก้าจุดห้า เซนนะครับ ความยาวด้ามนะครับ ยี่สิบ ตีว่า ยี่สิบสาม เซนนะครับ ก็เล่มแรกนะครับ หกร้อย บาทนะครับ ด้ามไม้สาธรนะครับ ก็ขวานกระเป๋านะครับ พกพานะครับ รับคมแล้วนะครับ ทุกเล่มนะครับ ก็กำลังดีนะครับ ใส่กระเป๋าเป้นะครับพก สะดวก ไม่เกะกะนะครับ เล่มที่สองนะครับเบอร์ เบอร์สอง ด้ามยาวยี่สิบหกเซนนะครับ คมกว้างเก้าเซนนะครับ เล่มที่สองก็หกร้อยเหมือนกันนะครับ ขวานด้ามสั้นนะครับ นี่นะฮะ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ทรงก็ คล้ายๆ ที่เห็นขาวๆนี่คือคือ อีพ็อกซี่นะครับ อัด อีพ็อกซี่นะครับ หกร้อยเหมือนกันครับ ก็ พอดีไปค้นเจอนะครับไม้พอได้ทำด้ามนะครับได้ห้าเล่มนะครับ ก็เล่มที่สามนะครับ เล่มที่สามด้ามยาวอยู่ที่สามสิบ สามสิบจุดห้าเซนนะครับ คมนะครับ คมเก้าเซนนะครับ เล่มนี้ หกร้อยห้าสิบนะครับ นี่นะครับ <coughs> ก็เล่มที่สี่นะครับหัว อาร์ เก้า นะครับ หัว อาร์ เก้า เอ็น รุ่นที่สองนะครับ ตัวนี้ด้ามยาวอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็คมนะครับ เก้าจุด หก เก้าจุดเจ็ด นะครับ เล่มที่สี่ แปดร้อยบาทรวมส่งนะครับ รับคมแล้วนะครับทุกเล่มนะครับ นี่คือ น้ำมันทาผิวไม้นะ เล่มที่สี่ แปดร้อยบาทครับ เล่มที่ห้านะครับ ความยาวด้ามนะครับ สามสิบเอ็ดจุดห้า เซนนะครับ ยาวรวม สามสิบเอ็ดจุดห้า เซน คมนะครับ อ่า สิบจุดเจ็ด สิบจุดแปด นะครับ เอ้ย เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดแปด นะครับ เล่มนี้ เก้าร้อย นะครับ รับคมแล้วนะครับ ทุกเล่มนะครับ เดี๋ยวดูความคมนะครับ ก็เล่มแรกนะครับ เบอร์หนึ่งนะครับ เบอร์สองนะครับ แล้วก็ เบอร์สามนะครับ หนองบัวนะครับ ก็เบอร์สี่ครับ ก็เบอร์ห้านะครับ เดี๋ยวลองสับไม้ดูนะครับ ก็ หัวหนองบัวนะครับ ทดสอบสับไม้นะครับ เบอร์สี่นะครับ เดี๋ยวมาดู หัว อาร์ เก้า นะครับ อาร์ เก้า เบอร์ เบอร์ห้า คมหวานเจี๊ยบนะครับ ครับก็ทดสอบ สับไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีอยู่ห้าเล่มนะครับไม้สาธรนะครับ ก็หมดชุดนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะมีอีกเมื่อไหร่นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นไม้ไม้เข่งนะครับ ที่ใช้ทั่วไปนะครับ ก็ ไอ ดี ไลน์ ก็เหมือนเดิมนะครับท่านใดสนใจนะครับเชิญพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ด้ามสั้นด้ามยาวอยู่ที่การใช้งานนะครับใช้งานแบบไหน พกแบบไหนนะครับถ้าพกง่ายๆก็ด้ามสั้นนะครับ ไอ ดี ไลน์ R เก้า N Shop นะครับไม่ต้องใส่แอดข้างหน้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ก็ขอขอบพระคุณในการรับชมนะครับ ตอนนี้แค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ